คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารกันอีกครั้งนะคะ เกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือส่งท้ายปีนะคะ เป็นระยะเวลา สี่ เดือนนั่นเองนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่รับชมช่อง YouTube วันนี้ทางช่องนะคะ ก็นำข่าวสารมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ได้รับชมแล้วก็รับฟังการเกี่ยวกับมาตรการส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ เคาะแล้วนะคะสำหรับการลดค่าไฟฟ้านะคะ กกพนะคะ หรือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ได้เปิดเผยถึงการประชุมนะคะ ล่าสุดมีมติรับทราบผลการรับฟังความคิดเห็นนะคะ ค่า เอฟ ที และได้พิจารณานะคะ เป็นกรณีศึกษาการปรับค่า เอฟ ที ขายปลีกนะคะ สำหรับเรียกเก็บในงวดเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคมนี้นะคะ โดยมีมติเห็นชอบนะคะว่าจะมีการเรียกเก็บค่า เอฟ ที อยู่ที่ หกสิบหกบาทแปดสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วย ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ก็เลยจะส่งผลให้ค่าไฟฟ้าปรับลดลงจากงวดปัจจุบันนะคะ ก็คือของช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนสิงหาคมนะคะ จากปกตินะคะ สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหน่วย ก็จะเหลือแค่ สี่บาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วยนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าลดลงไป ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วยนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ มาตรการนี้ก็จะช่วยเหลือประชาชนนะคะ ในเดือนหน้านี้แล้วนะคะ ก็คือเดือนกันยายน คือจะเริ่มรอบบินในของเดือนกันยายนนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือไป สี่ เดือนจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนั่นเองนะคะ คือช่วงนี้ค่าไฟทุกบ้านแพงมากๆเลยนะคะ รวมถึงบ้านแอดด้วยนะคะ แพงมาก และเป็นอากาศร้อนแบบต้องเปิดทั้งแอร์ทั้งพัดลมนะคะ ค่าไฟบ้านใครเท่าไหร่ แพงมากน้อยแค่ไหน คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ และมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย นี่ก็ถือว่าเป็นมาตรการส่งท้ายปีเก่านะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจทางช่องด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องให้ด้วยนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ เห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์ ก็ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยนะคะ และถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ อยากทราบข่าวสารในเรื่องไหนนะคะ ก็คอมเมนต์บอกต่อกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางช่องจะหาข่าวมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันอีกนะคะ ช่วงนี้ยังฝนตกอยู่นะคะ ในบางพื้นที่และไข้หวัดใหญ่ก็ระบาดหนักและอาการค่อนข้างรุนแรงนะคะ ก็อยากให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ